สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวนะครับเรียกว่า มีดพับสวิตของผมนะครับแบรนด์ Victorinox ที่ผมพกประจำนะครับ เป็นรุ่น Fieldmaster นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผมชื่นชอบแล้วก็พกมานานแล้วนะครับ ตอนแรกประกับมันจะเป็นพลาสติกสีแดงนะครับ สีแดงธรรมดา ทีนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้ซื้อประกับตัวที่เป็นไทเทเนียมมานะครับ เป็นงานจีนนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้ทางบริษัทนะครับเป็นงานจีน แต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะ ข้อดีของมันเลยนะครับ ที่ผมสัมผัสได้คือตัวประกับนะครับ พอเปลี่ยนเป็นไทเทเนียมเนี่ยมันจะเป็นรอยยากขึ้นนะฮะดูสวยงามขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวคลิปนี่เขามีแถมมาให้เลยในตัวนะครับ นี่ฮะ แต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียของมันคือมันจะไม่ประกบสนิทมากนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเหลืออยู่นิดนึง แต่ถามว่ามันอยู่ไหมมันอยู่นะครับ มันอยู่นะฮะนี่ฮะมันจะประกบไม่สนิทมากนะครับ ไม่เหมือนตัวพลาสติกนะครับ ก็ธรรมดาของโลหะนะฮะ นี่ฮะ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่อยู่นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างคือน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นนะครับ น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นนิดนึง นะฮะ แต่แลกมาด้วยความสวยงามนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะผมกะว่าจะ ใช้คู่กันกับอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวสปาร์ตันเนี่ยฮะตัวสปาร์ตันจะบางกว่าเห็นไหมตอนนี้กำลังสั่งประกับ มาใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวรอประกับมาเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็สอนวิธีการเปลี่ยนประกับด้วย นะครับ เดี๋ยวรอชมกัน ไล่มาซะยาวเดี๋ยวมา ดูกันต่อนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Fieldmaster นะครับ ขนาด 91 มม. นะครับ ฟังก์ชันจะ คล้ายๆกับรุ่น Huntsman นะครับ จะต่างกันที่ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ คือตัวรุ่น Huntsman จะเป็นที่เปิดไวน์นะครับ ส่วนตัว Fieldmaster จะเป็นไขควงนะครับ ซึ่งไวน์ผมไม่ได้กินบ่อยอยู่แล้วนะครับ แทบไม่ได้กินเลยก็เลย เลือกเป็นรุ่นนี้นะครับ เพราะไขควงได้ใช้บ่อยกว่านะครับ ภายนอก ก็ประมาณนี้นะครับ 91 มิลเป็นขนาดที่ผม ชอบเพราะว่าจับเต็มมือ นะครับ แล้วก็ภายนอกจะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น แหนบนะครับ แหนบ ได้ใช้งานบ่อยอยู่นะครับ เพราะว่า แหนบพวกเสี้ยนหนามพวก อะไรต่างๆที่ทิ่มแทงมือหรือว่าเท้าเราได้นะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟัน ตัวนี้ผมได้มือสองมานะครับ แต่ไม้จิ้มฟันสภาพใหม่มาก ไม่แน่ใจว่าผ่านการใช้งานหรือยัง แต่ผมก็ไม่กล้าใช้นะครับ เอาไว้เคลียร์ ของต่างๆ หรืออะไรพวกนี้แทนนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น ไขควงนะครับ ไขควงแฉก เป็นเบอร์ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับ นะฮะ นี่ครับ แข็งแรงใช้งานได้ดีนะครับ ระบบล็อกของ Victorinox ก็เป็นระบบ Slip Joint นะครับ เปิดปิดได้เลยไม่ต้อง ล็อกไม่ต้องอะไรมากนะครับ จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแหนบในการดันอย่างนี้นะฮะ แหนบสปริงในการดันอย่างนี้นะครับ ก็ ถามว่าปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยระดับหนึ่งครับสำหรับใช้งานเบาๆนะครับ ไม่เหมาะกับใช้งานหนักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮุกนะครับ เป็นเอาไว้คล้อง ดึงเชือกต่างๆ หรือว่าไว้ห้อยพวกถุง แกงถุงก๊อบแก๊ปเวลาเราไปซื้อของนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็น เขาเรียกว่าที่เจาะหนังเจาะกระสอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดคมมาหน่อยนึงนะครับ เปิดคมมาหน่อยนึง ส่วนตรงนี้ก็เป็นรูร้อยเชือกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ กล้องผมมันโฟกัสเพี้ยนๆหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นมีดพับครับ มีดพับเนี่ยฮะมีดพับเบอร์เล็กนะครับ มีเบอร์เล็กกับเบอร์ใหญ่นะฮะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ หั่นอะไรแบบตัดอะไรที่มันไม่ต้องการความยาวของใบมีดมาก อย่างเช่นเปิดกล่องพัสดุหรือตัดเชือกตัดอะไรนะฮะ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นใบมีดหลักนะครับ ใบมีดหลัก ใบมีดหลักนี่ความยาวประมาณ2 นิ้วนิดๆนะครับ 2.2 2.3 นิ้วนะครับ ก็คมมากๆเลยนะครับ คมและบาง ผมเคยตัดพวกขนมพวกผลไม้แล้วใช้งานได้ดีนะครับ เหมาะสำหรับใช้กับอาหารนะฮะ ส่วนตัวผมเอาไปใช้กับอาหารนะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นเลื่อยนะครับ เลื่อยนี่ฮะคมมากๆครับ เป็นฟัน2แถวนะครับ เหมาะสำหรับเลื่อยไม้เลื่อยท่ออะไรเบาๆนะครับ งานเบาๆงาน DIY เบา นะฮะ พวกไม้พวกท่อท่อนเล็กๆนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกรรไกรนะครับกรรไกรของ Victorinox ตัว 91 มิลนี่ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เพราะว่า ตัวมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เนี่ยตัวมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็มีอะไหล่ไว้ให้สับเปลี่ยนด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวสปริงตรงนี้นะครับ มีอะไหล่ให้สับเปลี่ยน นะครับ ค่อนข้างฝืดนิดนึงเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ตัวกรรไกรตัวนี้เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมันหยอด นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นที่เปิดขวดนะครับ ที่เปิดขวดแล้วก็ไขควงเบอร์ใหญ่ นะฮะเนี่ยก็ใช้งานได้ดีครับ เปิดมาหลายขวดแล้วนะครับ ก็สายดื่มไม่ควรพลาดนะฮะ ชิ้นต่อไปจะเป็นเขาเรียกว่าที่เปิดกระป๋องนะครับ ที่เปิดกระป๋องแถวบ้านเราก็ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่ากระป๋องพวกอาหารกระป๋องต่างๆ หรือว่า พวกปลากระป๋องในนี้ก็มีที่เปิดส่วนตัวของมันแล้วเนาะแต่มีไว้ก็ดีนะครับเผื่อเราทำหัก ทำตัว หูเปิดมันหักนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็นไขควงแบนเบอร์เล็ก นะฮะได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอุปกรณ์นะฮะ ก็ มาให้ชมกันนะครับ เพื่อนๆในกลุ่ม กลุ่ม EDC ต่างๆ อาจจะเห็นนะผมพกตัวนี้นะครับ หรือว่าถ่ายรูปอยู่บ่อยนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ชมนะครับ ว่ามันใช้ดีนะฮะ ตัวนี้ใช้ดี ส่วนใหญ่ถ้าต้องการเครื่องมือที่ครบๆแบบนี้ครับ ก็มี 2 รุ่นนะครับ ที่ผมแนะนำคือจะเป็นรุ่น Huntsman นะครับ ที่จะต่างกันที่ตรงนี้มี ที่เปิดไวน์นะครับ กับตัวนี้นะครับก็คือ Fieldmaster ที่ตรงนี้เป็นกลายเป็นไขควง นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มันครบเลยนะฮะ มีมีด มีเลื่อย มีกรรไกร กรรไกรผมใช้บ่อย นะครับ ได้ใช้บ่อย อย่างเช่นตัดเล็บเนี่ยมันคมจนถึงขั้นตัดเล็บได้นะครับ นี่ฮะตัดพวกเล็บตัดอะไรได้นะครับ ใช้ยามฉุกเฉินได้นะครับ แล้วก็ขนาดมันใหญ่จับเต็มมือนะครับ จับถนัด เนี่ยน้ำหนักก็ ถ้าเป็นประกับธรรมดาจะเบากว่านี้เยอะนะครับ ตัวนี้ผมใส่ประกับเป็นไทเทเนียมนะครับ ก็เพิ่มน้ำหนักมานิดนึงนะพกพาง่ายนะครับเหมาะสำหรับพก ในกระเป๋าได้ แล้วก็ เขาเรียกว่า มีไว้ได้ใช้งาน หลายอุปกรณ์ที่มีมันได้ใช้งานเกือบหมดเลยนะครับ อย่างเช่นแหนบเงี้ยก็ได้ใช้งานบ่อยนะครับ เปิดขวดอย่างเงี้ย สายดื่มเนี่ยได้ใช้บ่อยแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับVictorinox รุ่น Fieldmaster นะครับ ที่ผม ใช้งาน และพกเป็นประจำนะครับนะฮะกับสเกลที่กับประกับที่เป็นไทเทเนียมนะครับ กับที่เป็นไทเทเนียมที่อัปเกรดมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ